แล้วสุดท้ายอยากให้พี่ไอซ์ได้ฝาก inspiration หรือว่าแรงบันดาลใจให้กับคนที่ชมอยู่ค่ะ อาจจะเป็นคนรุ่นใหม่หรือนักลงทุนรุ่นใหม่ที่ตอนนี้อยากจะเข้ามาลองลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งหรือการทำธุรกิจในช่วงที่เศรษฐกิจผันผวนแบบนี้ มีอะไรอยากฝากถึงเขาไหมคะ
ถ้าอยากฝากถึงด้านการลงทุนใช่ไหมครับ ก็คือพยายามอยู่กับเทรนด์ให้ได้มากที่สุดนะครับ Trend is your friend นะเนาะนะครับ ถ้าเรามีเทรนด์เป็นเพื่อนอะเราได้เงินเสมอ เราอย่าลงทุนตามใจครับ
อืม
ใช้เทคนิคด้วยใช้ fundamental ด้วยประกอบกันไปครับ มันทำให้จุดเข้าเราดี ถือทนได้ไกลกว่านะครับ ส่วนเรื่องของธุรกิจเนี่ยก็อย่างที่ผมพูดหา demand ให้เจอก่อนว่าตลาดเขาต้องการอะไร แล้วไปช่วงชิงโอกาสนั้นกลับมา
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ mindset ในการใช้ชีวิตก็คือสำหรับผมนะครับ ยอมโง่ให้คนอื่นเขาว่านะครับ ดีกว่าฉลาดให้คนอื่นเขาด่านะครับ
โอ
อันนี้คือ
้
mindset ผมเลยคือถ่อมตัวไว้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้
ค่ะ ค่ะ
เราไม่จำเป็นต้องให้ใครรู้ว่าเราเป็นหรือว่าเราเก่งนะครับ แต่ใครจะว่าเราว่าแบบเฮ้ยเราโง่เราสำหรับผมคือปล่อยผ่านได้เลย เพราะชีวิตเราจะเดินได้เร็วกว่า
อืม
นะครับ ถ้าเราเอาชีวิตเราไปตระหนักตระหนักถึงคำพูดคนอื่นตลอดเวลาเนี่ยไปไหนได้ไม่ไกล
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ เรียกว่าได้ mindset ในหลาย ๆ ด้าน ทั้งเรื่องของการลงทุน การทำธุรกิจ รวมถึงตลาดหุ้น การใช้ชีวิตต่าง ๆ คือพี่ไอซ์เองก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มี mindset ส่วนตัวดีมาก ๆ และได้ทำการเผยแพร่ลงในโซเชียลมีเดียอย่างเช่นแฟนเพจ Facebook ของ ทูเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ